สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมารายงานข่าวสารในวงการภาพยนตร์จีนกันบ้างนะ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนะครับ เวอร์ชั่นของผู้กำกับฉีเคอะเนี่ยมีกำหนดจะออกฉายในโรงภาพยนตร์ให้ได้ชมกันแล้วนะครับ ในช่วงตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับมังกรหยกก็ถือเป็นผลงานนิยายกำลังภายในชิ้นเอกของกิมย้งนะ ผู้กำกับฉีเคอะก็เลือกเอาเซียวจ้านครับมารับบทเป็นก้วยเจ๋ง ส่วนบทอึ้งยงก็จะเป็นจางต๋าเฟยนะครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเรื่องมังกรหยกเนี้ยถูกทำมาเป็นภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์อยู่เป็นประจำเลยนะครับ โดยอย่างในเวอร์ชั่นปี สองพันแปด เนี่ยก็ได้หูเกอนะครับมารับบทก้วยเจ๋ง แล้วก็หลินอีเฉินเนี่ยมารับบทเป็นอึ้งยง ซึ่งในครั้งนี้ก็น่าสนใจครับว่าตัวฉีเคอะเนี่ยจะตีความมังกรหยกเนี่ยออกมาแบบไหนนะครับ เพราะถ้าจะยึดตามบทประพันธ์ดั้งเดิมเนี่ยก็น่าจะยากนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคนแทบจะรู้กันหมดแล้ว แต่ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงก็ต้องคิดเยอะๆ เพราะว่าแฟนเรื่องนี้ก็เยอะนะครับ หากถ้าทำพลาดขึ้นมาเนี่ยก็เตรียมเปิดลานจอดรถรอทัวร์ลงได้เลยนะ สำหรับเรื่องย่อของมังกรหยกเนี่ยผมจะขออนุญาตเล่าตามซีรีส์ในเวอร์ชั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แล้วกันนะ เพราะว่าซีรีส์เนี้ยถือว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดแล้ว เรื่องราวก็จะบอกเล่าเรื่องราวของก้วยเจ๋งครับ ก้วยเจ๋งก็เป็นเด็กหนุ่มบ้านๆหน้าตาธรรมดานะครับ แถมยังหัวทึบอีกต่างหาก เรียนรู้ช้ากว่าคนอื่นเขา แต่ว่าข้อดีของก้วยเจ๋งคือเขาเป็นคนขยันหมั่นเพียร ยึดมั่นในคุณธรรมและก็รักชาติบ้านเมืองนะเรื่องราวก็ย้อนไปในสมัยราชวงศ์ซองครับ ในรัชสมัยของพระเจ้าซองหลีจง แผ่นดินจีนก็เสื่อมโทรมทุกด้าน ขุนนางฉ้อราษฎร์บังหลวงกดขี่ประชาชน ก๊วยเซาเทียนและเอียทิซิมเนี่ยก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน ทั้งสองคนก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นพวกกบฏนะครับ เขาก็ต่อต้านการจับกุมของทหาร กระทั่งก๊วยเซาเทียนเนี่ยก็เสียชีวิต บ้านเรือนก็ถูกเผาผลาญย่อยยับ เมียของก๊วยเซาเทียนแล้วก็เมียของเอียทิซิมเนี่ยต่างก็ตั้งท้องอยู่นะนางทั้งสองคนก็หนีตายนะครับไปคนละทิศคนละทาง หลี่เพ้งเมียของก๊วยเซาเทียนเนี่ยก็หนีไปอยู่ใต้ความดูแลของเจงกิสข่านแห่งมองโกล ต่อมาก็ให้กำเนิดบุตรชายก็คือก๊วยเจ๋ง ส่วนเปาเซียเยียกเนี่ยเมียของเอียทิซิมเนี่ยก็หนีไปอยู่กับอ๋องกิมก๊กนะครับ แล้วก็ให้กำเนิดเอี้ยคัง เด็กทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูมาในสภาพที่แตกต่างกันครับ ก๊วยเจ๋งเนี่ยแม่ก็สอนมาดีนะครับ แล้วเขาก็ได้เป็นศิษย์ของเจ็ดวีรบุรุษแห่งกังหนำแม้ว่าตัวเจงกิสข่านเนี่ยจะชื่นชอบเขาขนาดมอบตำแหน่งราชบุตรเขยให้เนี่ย แต่ว่า เมื่อมองโกลจะรบกับจีนนะครับ ก๊วยเจ๋งก็เลือกแผ่นดินจีน แล้วก็ยอมตัดสัมพันธ์กับมองโกล ผิดกันกับทางด้านของเอี้ยคังเลยครับ เอี้ยคังเป็นคนที่มีจิตใจละโมบโลภมาก แล้วก็หลงไหลในลาภยศชื่อเสียงนะ แม้ว่าจะรู้ความจริงว่าอ๋องกิมก๊กเนี่ยเป็นผู้สังหารบิดาตัวเอง เพราะว่าอ๋องกิมก๊กเนี่ยอยากได้นางเปาเสียเยียกเนี่ยมาเป็นภรรยา แต่ว่าตัวเอี้ยคังก็ยัง กลับกราบโจรเป็นพ่อนะครับ แล้วก็ทรยศต่อแผ่นดินจีน ก๊วยเจ๋งเนี่ยเมื่อกลับสู่แผ่นดินจีนเนี่ยเพื่อตามหาคนร้ายฆ่าบิดาระหว่างทางเขาก็ได้พบกับอึ้งย้งครับบุตรสาวของมารบุรพาอึ้งเอียซือทั้งสองคนก็เลยร่วมกันท่องยุทธจักรนะครับและก็สาบานจะเป็นคู่ชีวิตกันก๊วยเจ๋งยังได้รับการถ่ายทอดวิชาสิบแปดฝ่ามือสยบมังกรจากอั้งชิกงประมุขพรรคยาจกแล้วก็ได้รับสุดยอดวิชาคัมภีร์เก้าอิมนะครับหรือคัมภีร์นพเก้าหรือบางคนอาจจะเรียกว่าคัมภีร์เทวจันทราก็ได้นะครับจากยิวแป๊ะทงซึ่งเขาก็ทำให้มีพลังฝีมือในรุดหน้าและที่สุดก็กลายเป็นวีรบุรุษนะครับ สำหรับคัมภีร์เก้าอิมเนี่ยผมขอเล่าเป็นเกร็ดสั้นๆแล้วกันนะครับก็มีต้นกำเนิดมาจากขุนนางคนหนึ่งครับชื่อว่าอึ้งเสียนะครับเขาก็บังเอิญไปพบว่าในคัมภีร์เต๋านั้นน่ะแท้จริงแอบซ่อนสุดยอดวิชาเอาไว้ ต่อมาเขาก็ได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้เนี่ยให้ไปปราบปรามพรรคมารนะครับเพราะพรรคมารเนี่ยก็ออกมาก่อกวนทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน แม้ว่าเขาเนี่ยจะสามารถกำจัดทูตซ้ายทูตขวาแล้วก็ผู้คุมกฎของพรรคมารได้หมดแต่ก็สิทธิ์ของพรรคมารมันเยอะมากครับบางคนก็แฝงตัวอยู่ในเจ็ดสำนักใหญ่ด้วยซ้ำไปท้ายที่สุดพ่อแม่ของเขาก็กลับถูกพรรคมารเนี่ยสังหาร อึ้งเสียก็เลยเริ่มศึกษาวรยุทธ์ในคัมภีร์เต๋าอย่างจริงจังและก็สามารถนำเอาวิชาเนี่ยมาแก้แค้นพรรคมารได้สำเร็จแต่เมื่อเขาเริ่มแก่ตัวลงเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้วิชาสาบสูญอึ้งเสียก็เลยเขียนเป็นคัมภีร์เก้าอิมออกมาสองเล่มนะครับหลังจากที่เขาตายเหล่าบรรดายอดฝีมือแห่งยุคต่างก็เข่นฆ่าแย่งชิงคัมภีร์เก้าอิมกันและนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดการประลองบนเขาหัวซานเพื่อชิงสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของคัมภีร์เก้าอิมโดยห้ายอดฝีมือที่เข้าร่วมก็ได้แก่ยาจกอุดรอั้งชิกกงแห่งพรรคยาจกวรยุทธ์ก็คือไม้เท้าตีสุนัขแล้วก็สิบแปดฝ่ามือสยบมังกรราชันทักษิณต้วนตีเฮงหรือก็คืออิเต็งไต้ซือนะครับวรยุทธ์ก็คือดัชนีเอกสุริยันมารบุรพาอึ้งเอียซือนะครับพ่อของอึ้งย้งก็มีเพลงกระบี่คุยหงมังกรทยานนะครับแล้วก็ยอดวิชาดีดนิ้วนะครับ ส่วนทางด้านของพิษประจิมนะครับอาวเอียงฮงก็มีวรยุทธ์เป็นเพลงไม้เท้าอสรพิษกับลมปานคางคก และคนสุดท้ายก็คือกลางอิทธิฤทธิ์เฮงเต็งเอียงนะครับเจ้าสำนักชวนจินเพลงกระบี่ชวนจินซึ่งผลก็ปรากฏว่าเฮงเต็งเอียงเนี่ยเอาชนะทั้งสี่ทิศได้แล้วก็ครอบครองคัมภีร์เก้าอิมแต่ว่าตัวเฮงเต็งเอียงเนี่ยกลับไม่ได้ฝึกวิชาในคัมภีร์เก้าอิมเลยเพราะว่าเมื่อเฮงเต็งเอียงอ่านดูแล้วก็พบว่าวิชาต่างๆในคัมภีร์เก้าอิมเนี่ยโหดเหี้ยมเกินไปนะครับเขาก็เลยสั่งห้ามไม่ให้ลูกศิษย์เนี่ยในสำนักชวนจินเนี่ยฝึกคัมภีร์เก้าอิมด้วย โอเคครับผมก็มารีวิวกันประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับท่านที่ได้รับชมคลิปผมและชอบนะครับอยากสนับสนุนผมให้ทำคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆสามารถเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ